ซื้อหุ้นปันผลสูงระวังเจ๊งไม่รู้ตัวใครที่คิดว่าปันผลเยอะแล้วจะดีต้องดูคลิปนี้ให้จบ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RJ ต่อนะครับช่องสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นลงทุนในหุ้นแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงและไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนครับเคยไหมครับเราเลื่อนเลื่อนหุ้นแล้วปรากฏไปเจอหุ้นตัวหนึ่งปันผลโคตรสูงเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหในใจเราคิดว่าโอ้โหเรามีโอกาสจะร่ำรวยแล้วเพราะว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะกว่าออมทรัพย์ สี่สิบแปด เท่าอ่ะดอกเบี้ยออมทรัพย์ตอนเนี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็แบบโหอยากซื้อมากแต่ผลปรากฏว่าบางครั้งบางทีหลายๆคนพลาดซื้อเข้าไปปรากฏว่าไอ้ปันผล สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจ่ายแค่ปีนั้นปีเดียวอีกปีนึงไม่จ่ายอีกปีนึงจ่ายเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ หนักกว่านั้นก็คือว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ลูดลงมาด้วยนะครับราคาหุ้นก็ติดลบอีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เขาเรียกกันว่าไอ้กับดัก หุ้นปันผลมันเป็นแบบเนี้ยมันมีความน่ากลัวเป็นเพราะว่าคือมือใหม่หลายๆคนเนี่ยเราจะชื่นชอบในลักษณะของหุ้นปันผลเพราะเราคิดว่าเฮ้ยมันมันจะปลอดภัยถามว่าหุ้นปันผลเป็นยังไงนะครับคือบริษัทเนี่ยเขาก็มีการทำธุรกิจของเขาไปนะพอเขามีกำไรเนี่ยผ่านไปหนึ่งปีพอมีกำไรเขาเอากำไรตรงเนี้ยนะครับมาจ่ายให้ผู้ถือหุ้นนะมาจ่ายให้ผู้ถือหุ้นก็เรียกว่าจ่ายเงินปันผลแล้วก็โดยปกติเนี่ยบริษัทก็จะมีการจ่ายเงินปันผลแบบปีละครั้งหรือไม่ก็ปีละสองครั้งแล้วแต่นโยบายของแต่ละบริษัทถ้าเกิดว่าจ่ายปันผลปีละครั้งก็คือโอเค ผ่านไปทำธุรกิจจบปีไปเป็นที่เรียบร้อยก็เห็นว่ามีกำไรเท่าไหร่นะครับก็เอามาจ่ายเงินปันผลเนี่ยเขาเรียกว่าจ่ายเงินปันผลประจำปีนะอันนี้ก็คือจ่ายปีละครั้งแต่บางบริษัทเนี่ยอาจจะจ่ายปีละสองครั้งก็คือว่าเขาทำธุรกิจไปหกเดือนนะเขาเห็นและมีกำไรเขาก็เอากำไรไอ้ช่วงหกเดือนแรกตรงเนี้ยมาจ่ายเงินปันผลก่อนนะครับเขาจะเรียกว่าปันผลระหว่างกาลก็คือจ่ายออกมาก่อนครึ่งหนึ่งแล้วพอเอ่อทำธุรกิจในครึ่งปีหลังเสร็จนะครับอ่ะมีกำไรเขาก็เอากำไรในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ยมาจ่ายอีกทีหนึ่งก็คือเป็นปันปันผลประจำปีนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของเอ่อการจ่ายเงินปันผลก็จะมีสองลักษณะประมาณนี้ครับวันนี้ต่อจะพามือใหม่ทุกคนไปดูกับดักหุ้นปันผลเอาที่เจอบ่อยๆแล้วมือใหม่มักจะพลาดไปซื้อแล้วสุดท้ายก็เสียหายอย่างหนักนะครับทำไมหุ้นปันผลสูงๆถึงไม่ใช่หุ้นที่ดีเสมอไปเราจะดูยังไงว่าอันไหนของจริงเราจะดูยังไงว่าอันไหนของหลอก ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะครับลุยกันเลย
กับดักหุ้นปันผลสูงนะครับที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสองอันนะครับสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือว่าปันผลสูงเพราะการขายสินทรัพย์นะปันผลสูงจากการขายสินทรัพย์อ่ะการขายสินทรัพย์เป็นยังไงนะครับแล้วทำไมมันถึงจ่ายปันผลได้เยอะอ่ะโดยปกติเนี่ยบริษัทก็ทำมาหากินมีธุรกิจของเขาถูกไหมก็มีรายได้มีกำไร แต่สมมุติว่ามีอยู่ปีหนึ่งครับบริษัทเนี่ยมีที่ดินอยู่นะหนึ่งร้อยไร่ ปรากฏปีนั้นน่ะมีการขายที่ดินตรงเนี้ยหนึ่งร้อยไร่ออกไปอ่ะสมมุติได้เงินมาหนึ่งร้อยล้านนะครับได้เงินมาหนึ่งร้อยล้านเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเงินพิเศษ ถูกไหมเป็นกำไรพิเศษ เป็นรายได้ครั้งเดียวเพราะที่ดินมันขายแล้วก็คือหายไปเลยถูกไหมอ่ะครั้งเดียวหรือ one time นะครับเพราะฉะนั้นไอ้กำไรพิเศษจากการขายที่ดินตรงเนี้ยก็รวมกับกำไรที่บริษัททำมาหากินปกติ ก็เลยทำให้ปีนั้นน่ะนะครับบริษัทมีกำไรเยอะมาก พอมีกำไรเยอะมากปุ๊บมันก็เลยจ่ายเงินปันผลสูงมากๆนะครับสูงมากๆ แล้วพอจ่ายปันผลสูงมากๆ มือใหม่บางคนไม่รู้ไง ว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ยปีเนี้ย เขามีการขายสินทรัพย์นะ แล้วไปเห็นว่าโอ้โหมันจ่ายเงินปันผล ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยอยากที่จะซื้อเข้าไป แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะได้เงินปันผล ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปี อันเนี้ย ก็เลยเรียกว่าเป็นกับดักหุ้นปันผลสูงจากการขายสินทรัพย์ แต่ทีเนี้ยมือใหม่อาจจะบอกกับต่อว่าโอ้โหแล้วเราเป็นมือใหม่ เราจะรู้ไหมเนี่ย บริษัทไหนมันจะขายสินทรัพย์อะไรขายเมื่อไหร่ขายปีไหนต่อบอกไม่จำเป็นต้องรู้เลยครับ เราไม่จำเป็นต้องรู้แต่ต่อแค่บอกว่า ในเชิงวิชาการในเชิงหลักการเนี่ยโอเค มันมีกับดักหุ้นปันผลสูง นะครับจากการที่มันมีการขายสินทรัพย์ในปีนั้นๆ แต่ในความเป็นจริงเราเป็นมือใหม่อ่ะพูดตรงๆเราไม่รู้หรอกมันขายสินทรัพย์หรือมันไม่ขายอะไรยังไงเนี่ยเราเราไม่ได้ไปตามขนาดนั้น ต่อมีทริค นะครับเดี๋ยวจะสอนให้ดู ดูปุ๊บก็ได้เลย เอาแบบง่ายๆ เอาแบบเอาแบบเบเบเลยนะครับดูคลิกหนึ่งรู้เรื่องเลยว่าอย่างเงี้ยไม่ซื้อนี่แม่งกับดักปันผลนะครับโดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะว่า มันคือกับดักหุ้นปันผลที่มาจากการขายสินทรัพย์อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง สมมุติเรามาดูบริษัทเนี้ยนะครับเราดูงบปุ๊บ เราบอกว่าเราเห็นบริษัทเนี้ยจ่ายเงินปันผล ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในใจเริ่มวิโอ้โหเราเจอขุมทรัพย์หรือเปล่า เรากำลังจะเจอบริษัทที่จ่ายปันผลปีนึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรากำลังจะรวยใหญ่แล้ว ใจเย็นๆช้าก่อน ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ เราดูแค่ย้อนหลังกลับไปก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้น มันจ่าย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าทุกๆปี ปรากฏอ้าวแป้ว ไม่จ่ายปีนี้ ไม่จ่ายอันนี้จ่ายอยู่เจ็ด ถ้าในอดีตเนี่ยมันไม่ได้จ่ายปีละ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซะหน่อยมันจ่ายเจ็ดต่อปีไม่จ่าย แล้วปีนี้ก็ไม่จ่าย แล้วมายี่สิบเก้า ในอดีตมันยังไม่จ่ายปีละยี่สิบเก้าเลยในอนาคตมันจะจ่ายปีละยี่สิบเก้าได้ไหมไม่ได้จบไม่ซื้อ ง่ายไหมครับ มันก็ง่ายๆแค่นี้โดยที่เราไม่ต้องรู้นะว่าบริษัทนี้จริงๆคืออะไร คือแจ๊สคือจัสมิน
นะครับเนี่ย ที่ปีหกหกเนี่ยมันกำไรโอ้โหเกือบ สองหมื่น ล้านน่ะ มันเกิดจากอะไรจริงๆแล้วปีนั้นมันมีการขายสินทรัพย์คือมัน มีการขายธุรกิจ สาม บี บี หรือว่า ทรี Broadband แล้วก็หน่วยลงทุน Jazz ไอ เอฟ ไปให้กับ เอ ไอ เอส หรือว่าหุ้น Advance มันก็เลยมีการบันทึกกำไรพิเศษแล้วมันเป็น one time ครั้งเดียวถูกไหมธุรกิจ สาม บี บี ขายแล้วก็ขายเลยหน่วยลงทุน Jazz ไอ เอฟ ขายแล้วก็ขายเลยไม่ได้มีขายอีกแล้วมันก็เลยทำให้ กำไรปีนั้นเนี่ยกลายเป็น เกือบ สองหมื่น ล้าน เห็นไหมแล้วมันก็เลยจ่ายปันผลโอ้โหเยอะมาก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆถ้ากำไรเราดูย้อนไปโอ้โหขาดทุน สองพัน ขาดทุน หนึ่งพันห้าร้อย โอ้โหที่ผ่านมาขาดทุนตลอดเลยไอ้ปีนี้นี่ที่มันมีกำไรก็เป็นเพราะว่ากำไรพิเศษ เนี่ยดูอย่างนี้ก็ ไม่น่าซื้อแล้วแต่จริงๆเนี่ยดูเนี่ยบรรทัดนี่ก็รู้เรื่องแล้ว ว่ามัน ไม่ควรซื้อเพราะนั้น เราจะ ไม่ไปซื้อสุ่มสี่สุ่มห้าซื้อหุ้นหวังปันผลโดยที่เราดูแค่ปีเดียวเนี่ย ว่ามันจ่ายยี่สิบเก้าเราจะไม่ทำโอเคไหมตอนนี้ทุกคนได้ทริคแล้วนะ ทุกคนที่ฟังต่อพูดอยู่ได้ทริคแล้วนะ ถ้าเราเห็นว่ามันจ่ายเยอะมาก นะครับอย่าเพิ่งซื้ออ่ะดูย้อนไปดูย้อนหลังกลับไปอ่ะ ดูย้อนหลังกลับไปนี่มันจ่ายอย่างนี้ทุกปีเปล่าไอ้ยี่สิบเก้าจ่ายอย่างนี้ทุกปีไหม ไม่มีทางอ่ะแล้วก็ไม่มีทางจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เห็นไหมนะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะนี่คือรูปแบบหนึ่งนะเราจะรอดก็คือ ฟังนะครับเราเห็นแล้วเอ้ยโอ้ยหุ้นตัวนี้จ่ายยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์อุ้ยอย่าเพิ่งซื้อดูย้อนหลังกลับไปเด้ถ้ามันของจริง ย้อนหลังกลับไปมันต้องจ่ายยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทุกปีเพราะเรากำลังซื้อ แล้วหวังว่าในอนาคตมันจะจ่าย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทุกปีทุกปีเผื่อเรารวยถูกไหมนะเราดูย้อนหลังไปไม่ใช่อ่ะโอเคนี่แบบที่หนึ่ง รอดแล้วนะรอดแล้วนะ แบบที่สองครับ เป็นหุ้นที่จ่ายเงินปันผลสูงเพราะมันเป็นหุ้นโภคภัณฑ์ โภคภัณฑ์เนี่ยต่อเล่าไปแล้วว่า มันคือสินค้าที่มีการซื้อขายกันทั่วโลก และมีราคากลางกำหนดไว้เรากำหนดราคาขายเองไม่ได้เช่นอะไรบ้างที่มันมีราคากลางเช่นน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ นะฮะน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติปิโตรเคมี อ่าเหล็กทองแดงดีบุกสังกะสีค่าระวางเรือปิโตรเคมีถ่านหินอะไรก็ว่ากันไป พวกเนี้ย เรียกว่าโภคภัณฑ์ นะเรียกว่าโภคภัณฑ์คุณสมบัติของโภคภัณฑ์คือบางปีกำไรเยอะ มันเลยจ่ายปันผลเยอะไงเห็นไหม บางปีกำไรน้อยมันจะจ่ายปันผลน้อยบางปีขาดทุนอาจจะไม่จ่ายปันผลเลยเพราะฉะนั้นไอ้หุ้นโภคภัณฑ์เนี่ยมันก็จะเป็นกับดักหุ้นปันผลที่เจอบ่อยอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีบางปีกำไรแบบมโหฬารอาจจะเป็นแบบราคาน้ำมันขึ้นเยอะราคาถ่านหินขึ้นเยอะแล้วก็กำไรมโหฬารแต่พอปีต่อๆไปกำไรลดฮวบอาจจะจ่ายปันผลน้อยลงเยอะหรืออาจจะไม่จ่ายอย่างเงี้ย คำถามก็คือว่า มือใหม่ก็จะบอกว่าโอ๊ยแล้วเราจะดูออกได้ไงเป็นโภคภัณฑ์หรือเปล่าไม่ต้องดู
ดูไม่ต้องออกก็ได้ แต่ เราเปิดมาดู เจอบริษัทนี้จ่ายปันผล สิบสามจุด เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ กลมๆคือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อุ้ยต่อมโลภเริ่มทำงานก่อนอุ้ยเราเจอบริษัทที่จ่ายเงินปันผลปีละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ วู้เต็มเลยแล้วเว้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซื้อ สิบสามจุดเจ็ดแปด ใช่ไหมประมาณ สิบสี่ นะอย่าเพิ่งซื้อนะทำไงนะทำไงดูย้อนหลังกลับไปถ้ามันเจ๋งจริงก่อนหน้านี้มันต้องจ่ายปีละ สิบสามจุดเจ็ดแปด ปีละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปรากฏจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เอาอย่างนี้ไม่ใช่แล้วโอเคไม่ซื้อรอดแล้วเห็นไหม รอดยังรอดแล้วไม่ต้องไปรู้ด้วยโภคภัณฑ์หรือเปล่าไม่รู้นะครับมันมีการขายสินทรัพย์ไหมไม่รู้อะแต่ว่า เราดูย้อนหลังกลับไปอะมันไม่ได้จ่ายสม่ำเสมอนี่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เอาแล้วแค่นี้เอง อ่ะแต่ถ้าเกิดเราเลื่อนไป ขึ้นไปข้างบนจริงๆแล้วหุ้นตัวนี้คือบ้านปูบ้านปูก็เกี่ยวกับถ่านหิน ถ่านหินก็เป็นโภคภัณฑ์พอเป็นโภคภัณฑ์ปุ๊บ นี่เห็นไหม บางปี กำไรมาก บางปีกำไรน้อยบางปีกำไรน้อยลงไปอีกบางปีขาดทุนเห็นไหม เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นปีที่มันกำไรมากๆเนี่ยนะครับนะครับมันก็เลยจะมาจ่ายปันผลสูงไงเห็นไหม เห็นไหมครับแต่มันจ่ายสม่ำเสมอไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโภคภัณฑ์ มันเป็นโภคภัณฑ์ จบละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ที่เราเจอบ่อยก็คือปันผลสูงจากการที่มันเป็นโภคภัณฑ์หรือไม่ก็ปันผลสูงจากการที่มีการขายสินทรัพย์ แต่ทริคที่ต่อบอกมือใหม่ไปหมดแล้วก็คือว่าไม่ต้องไปรู้เลยว่ามันจะเกิดจากการขายสินทรัพย์เกิดจากการเป็นโภคภัณฑ์อะไรไม่รู้แต่รู้วิธีแล้วว่าถ้าเราเจออะไรจ่ายปันผลสูงสูงสูงแล้วเราเกิดความโลภว่าเราจะซื้อแล้วหวังว่าในอนาคตมันจะจ่ายเท่านี้เลย สิบสามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ทุกปีทุกปีทุกปีเราคงจะรวยแล้ว อย่าเพิ่งไปรีบซื้อดูย้อนหลังไปก่อนว่ามันจ่าย สิบสามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ทุกปีไหมโอ้โหไม่ได้ใกล้เคียงเลย สองเปอร์เซ็นต์ จบ เห็นไหมตัวอย่างเมื่อกี้ก็เหมือนกันนี่เลยจ่ายยี่สิบเก้าโอ้โหถ้าเราได้จ่าย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเราคงรวยอย่าเพิ่งซื้อดูย้อนหลังกลับไปมันจ่ายยี่สิบเก้าป่ะไม่จ่ายไม่ใช่โอ้เลิกรอดปรบมือเห็นไหมครับ <laughs> ง่ายๆแค่นี้ ง่ายๆแค่นี้แล้วไม่ต้องไปสนใจอ่ะนะครับคือต่อไปเนี่ยใครที่ฟังอยู่ที่ตอนนี้ Channel อาจารย์ต่อช่องอาจารย์ต่อตอนเนี้ยจะไม่มีวันโดนกับดักหุ้นปันผลอีกต่อไปไม่ว่ามันจะเป็นกับดักหุ้นปันผลประเภทไหนไม่สนใจแต่เรารอดแต่เรารอดอ่ะแต่ว่าเราจะมาแอบดูนิดนึงก่อนว่า แล้วถ้าเกิดว่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่า หุ้นปันผลที่มันถูกต้องอ่ะอ่าที่มันถูกต้องเป็นยังไงอ่ะสมมติเปิดให้ดู อ่ะสมมติเปิดให้ดูอ่ะสมมติว่าเราเปิดมาเราเจอหุ้นตัวนี้ปันผลประมาณ หกจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วรู้สึกโอ้โหปันผลเยอะนะ หกจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอ้ยสนใจอย่าเพิ่งซื้อทำไงครับดูย้อนหลังไปดิมันจ่ายปันผลประมาณ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าล่ะเอา
หกจุดสาม อืมน้อยลงมานิดนึง หกจุดสองหก อืม เจ็ด เจ็ดจุดเก้า เฮ้ยโอเคนี่มันจ่ายประมาณเนี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า เห็นไหมอย่างนี้เป็นไงครับอย่างนี้เป็นไงครับอย่างนี้ก็เอ้ย อย่างนี้ก็เริ่มเยี่ยม เนี่ยจริงๆแค่นี้ก็จบแล้ว แค่นี้ก็จบแล้วแต่อาจจะเอาอีกหน่อยก็อาจไปดูกำไร แล้วกำไรมันสม่ำเสมอเลยถ้าปันผลมันสม่ำเสมออย่างเนี้ย กำไรมันก็แนวโน้มสม่ำเสมออยู่แล้ว ถูกไหมครับอ่ะปีนี้ปีไอปี หกแปดมันยังไม่เต็มปีใช่ไหม นะครับอ่ะมันยังไม่เต็มปีก็ดูเนี่ยที่มันเป็นงบปี นะครับอ่ะย้อนกลับไปอ่ะดูนะครับ ย้อนกลับไปอ่ะที่มันเป็นงบปีแล้วนะสี่ไตรมาสอ่ะ ห้าพันสองร้อย ล้าน ห้าพันสองร้อย ล้านอ่ะกำไรทรงๆนะ หกพันหกร้อย อ่ะเพิ่มขึ้นนะอ่ะ หกพันหกร้อย ก็ทรงตัวแล้วเพิ่มขึ้นด้วย เอาจบอย่างเงี้ยเนี่ยวิธีการดู นะครับหุ้นปันผล นะครับที่มันแบบว่า เราพอใจในปันผลของเขาแล้วดูย้อนหลังไปก็จ่ายปันผลสม่ำเสมอไปดูกำไรกำไรก็สม่ำเสมออ่ะหุ้นตัวนี้คือ ที แคป ธนชาติ ดร.นิเวศก็ถืออยู่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะถ้าเราพูดไปอีกหน่อยให้มันดูหรูๆหราๆหน่อยก็โอ้ดูธุรกิจธุรกิจมันมั่นคงหรือไม่อะไรยังไงประมาณนี้ แต่ทุกอย่างมันก็สะท้อนมาที่ กำไรสุทธิอ่ะกำไรสุทธิมันยังสม่ำเสมอมีแนวโน้มเพิ่มมันก็โอเคไงเห็นไหมเงินปันผลก็ก็สม่ำเสมอ นะครับอ่ะมีบวกลบนิดหน่อยก็โอเคไง เป็นไงเห็นไหมครับรอดแล้ว กับดักหุ้นปันผล ใครฟังมาถึงตรงนี้ก็รอดสบายๆเห็นไหมไม่ยากไม่ได้ยากเลยเพียงแค่เรารู้ทริคที่ต่อบอกไปต่อไปนี้ กับดักไอ้พวกหุ้นปันผลทั้งหลายแหล่นะครับรับรองเลยว่าเรา รอดแน่นอนยินดีด้วยครับ เป็นไงครับมันไหมคอมเมนต์ใต้คลิปให้ต่อหน่อยนะว่าดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยมันไหมถ้ามันโคตรๆมันสุดๆคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับต่อบอกได้เลยว่าต่อไปนี้นะครับไอ้กับดักหุ้นปันผลอะไรก็ไม่รู้นะครับเราไม่มีวันโดนหรอกนะครับเรารอดแน่นอนนะครับเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่ง Channel อาจารย์ต่อช่องอาจารย์ต่อเอาไว้ด้วยแล้วที่สำคัญคือเนื้อหาตอนหน้าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดถ้าใครอยากเป็นมือใหม่ที่ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับเนื้อหาตอนหน้าต่อขออุบไว้ก่อนแต่บอกเลยว่าเด็ดโคตรๆแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนหน้าห้ามพลาดนะเดี๋ยวเจอกันตอนหน้าสวัสดีครับ